พี่ดูนกมาเลยดูนกมาเลยนั่นแหละ เอ๊ะไหนอย่าง 30 กว่าตัว ปิดหมดเลย
ที่บางตัวมันมีใบนะ มีใบแล้วมันรอบเลยนะ
อันนี้คือ
หาลงใบนะ
ที่ขายหนักกว่าเก่าอีก
อันนี้ตัวหนักเลย
อันนี้ปิ๊บหน้าตา112 116ไปยัง ปิ๊บแล้ว 112 116
นกปรอดสีขมานกกางเขนบ้านนกปรอดหัวโขนนกกางเขนดง
ผิดกฎหมายหมดเลย
นกเก็บกัน
เบอร์หน้าพี่ด้วยนะแล้วก็
ไม่ใช่สป4เนี่ยกรมนเขาจะประสานกับ
หวานต้นเลย แล้วแต่ นกป่าไม่ค่อยแพง
หัวหน้าเรื่องเป็นไงฮะ
ก็สืบเนื่องจากว่ามีประชาชนแจ้งไปนะครับ ว่าที่หมู่บ้านนี้ฮะมีการครอบครอง
อินเดียเหรอ
สัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
มีมั้งที่บ้านอยู่ที่บ้าน
แล้วก็เจ้าที่ก็เลยสืบขยายผลดูก็ทราบว่าก็มีการไปโพสต์ขายทางเฟซบุ๊ก
ไม่งั้นก็ต้องคัดที่ทะเบียนราษฎร์
ด้วย นะครับ ก็เลยรวบรวมข้อมูลเอกสารไปขอหมายค้นจากศาลจังหวัดสมุทรปราการเข้าตรวจค้นนะฮะแล้วก็พบนกที่ไม่ได้รับการอนุญาต จำนวน 7 ชนิด 27 ตัวฮะ
เบื้องต้นทางเราแจ้งข้อหาอะไรบ้างครับพี่ครับ
ข้อหาที่แจ้งเบื้องต้นก็คือข้อหาค้าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่รับอนุญาตนะฮะมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีปรับไม่เกิน1 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็มาตราครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีปรับไม่เกิน500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ของกลางนี่เป็นนกอะไรบ้างฮะ
ของกลางเป็นนกทั้งหมดนะฮะ7 ชนิด27 ตัวนะฮะราคาประเมินก็ประมาณ 23,500 บาทครับ
พี่นกนี่เราเอามาจากไหนนะพี่
ในกลุ่มในเฟซไง
มาจากในเฟซ
เออที่ลงขายนะ
แล้วขายตัวอะไรพี่
ไม่กี่ร้อย200-300นกหลุดตลอดธรรมดานกป่ามันไม่แพงหรอก มันไม่ใช่นกฟาร์ม นกฟาร์มมันจะแพง
หรือว่าเอาได้มาจากในเฟซนั่นแหละแล้วก็เอามาขาย ตัว200-300
เออ